สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับโจทย์ Physics นะครับของนักเรียนม.ต้นนะครับ พี่ม.ต้นม.สาม นะครับ ไปดูโจทย์ข้อแรกนะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงด้วยความเร็วต้น ห้า เมตรต่อวินาที โดยมีความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ยี่สิบสี่ เมตร วัตถุเคลื่อนที่มาแล้วกี่วินาทีนะครับ โจทย์ข้อนี้มีความน่าสนใจนะครับ เราไปวิเคราะห์โจทย์แต่ละจุดเลยนะครับ ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกเลยโจทย์ให้ความเร็วต้นมา ห้า เมตรต่อวินาที โจทย์ให้ความเร่งมาครับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โจทย์บอกว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปได้แล้วระยะทาง ยี่สิบสี่ เมตรครับ โจทย์สนใจถามว่าวัตถุเคลื่อนที่มาแล้วกี่วินาที แสดงว่าโจทย์ต้องการจะหาว่า t เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มามีอะไรบ้าง ประกอบไปด้วย u นะครับ ห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ a เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ให้ s มาเท่ากับ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ และสิ่งที่ต้องการจะหาก็คือ t เท่ากับเท่าไหร่ สูตรที่จะใช้นะครับในการคำนวณครั้งนี้นะครับ ดูจากตัวแปรต่างๆ แล้วสิ่งที่ต้องการจะหานะครับ s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง at ยกกำลังสองครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเราก็แทนค่าลงไปจากสิ่งที่มีนะครับ s ให้มาแล้วก็คือ ยี่สิบสี่ นะครับ u ก็คือ ห้า คูณกับ t ก็คือสิ่งที่ต้องการจะหา บวกเศษหนึ่งส่วนสอง a คือ สอง นะครับ แล้วก็คูณกับ t ยกกำลังสองครับนะครับ ก็ทำให้ดูรูปง่ายขึ้นนะครับ ห้าที บวกกับตัดทิ้งนะครับ เหลือ t ยกกำลังสองครับ เราได้เป็น t ยกกำลังสองบวกกับ ห้าที ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ เราก็แก้สมการตัวนี้ออกมานะครับ เท่ากับ ศูนย์ เนาะ ก็จะกลายเป็นบวก แปด ลบ สาม นะครับ แสดงว่า t จะมีค่าเท่ากับลบแปดแล้วก็สามนะครับ ดังนั้นวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่มาแล้วสามวินาทีนะครับ และนี่ก็คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ครับ ไปดูโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับ วัตถุเคลื่อนที่ออกไปจากจุดหยุดนิ่ง ด้วยความเร่ง ห้า เมตรต่อวินาที ในระยะ สิบ เมตร จะมีความเร็วปลายเท่าไหร่ วิเคราะห์จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ วัตถุเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งนะครับ ด้วยความเร่ง ห้า เมตรต่อวินาทียกกำลังสองในระยะ สิบ เมตร จะมีความเร็วปลายเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปวิเคราะห์กันนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ เราจะวิเคราะห์ได้ว่า u หรือความเร็วต้นเท่ากับ ศูนย์ เพราะว่าวัตถุหยุดนิ่งนะครับ โจทย์ให้ความเร่งมานะครับ เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ในระยะ สิบ เมตร แล้วก็ความเร็วปลายนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการจะให้เราหาก็คือ v เท่ากับเท่าไหร่นะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็จะเป็นสูตร v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกกับ สอง เอ เอส นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ ก็จะต้องมีเอ่อเทอมของความเร่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แทนค่าลงไปครับ แทนค่าลงไป v ยกกำลังสองคือต้องการจะหานะครับ u ยกกำลังสองก็คือ ศูนย์ ยกกำลังสองบวกกับ สอง คูณกับ a ก็คือ ห้า s ก็คือ สิบ ครับ หลังจากนั้น v กำลังสองจะเท่ากับนะครับ เมื่อ สอง คูณ ห้า ได้ สิบ คูณก็จะได้ หนึ่งร้อย v จะเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาที ดังนั้นนะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วปลายนะครับ สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ ไปดูโจทย์ข้อต่อไปครับ รถคันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น สามสิบหก เมตรกิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาเร่งเครื่องด้วยความเร่ง สาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง จงหาว่าภายในระยะทาง ห้าสิบ เมตร รถคันนี้มีความเร็วปลายเท่าไหร่ วิเคราะห์จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ รถคันนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาก็มีความเร่งนะครับ สาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ จงหาว่าภายในระยะทาง ห้าสิบ เมตรเนี่ย รถคันนี้จะมีความเร็วปลายเท่าไหร่นะครับ โจทย์ต้องการให้เราหาความเร็วปลายนะครับนะ เพราะฉะนั้นดูจากโจทย์ข้อนี้แล้วนะครับ เราก็มาเขียนนะครับ เราจะมาเขียนเป็นสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ given นะครับ given สิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ u เท่ากับ สามสิบหก นะครับ โอเค ตรงนี้ขอเปลี่ยนนะครับ เป็นเมตรต่อวินาทียกกำ อ่า เมตรต่อวินาทีแล้วกันนะครับ เมตรต่อวินาทีนะครับ ด้วยความเร่งเท่ากับ สาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ระยะทางเท่ากับ ห้าสิบ เมตร สิ่งที่โจทย์ต้องการจะให้หานะครับ ก็คือ v ความเร็วปลายนะครับ สูตรที่จะใช้นะครับ สูตรที่จะใช้ก็คือ v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกกับ สอง เอ เอส ครับ v ยกกำลังสองคือสิ่งที่ต้องการจะหา u ก็คือ สามสิบหก ยกกำลังสองบวกกับ สอง คูณกับ a ก็คือ สาม s ก็คือ ห้าสิบ ครับ สามสิบหก ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกับ สามร้อย นะครับ ตรงนี้จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะครับ นี่คือ v ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น v จะมีค่าเท่ากับ สามสิบหก เมตรต่อวินาที ดังนั้นนะครับ รถคันนี้ครับ รถคันนี้เขาจะเคลื่อนที่นะครับ ด้วยความเร็วปลาย สามสิบหก เมตรต่อวินาที นี่คือคำตอบครับ ไปดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับ รถคันหนึ่งเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งครับ ไปตามแนวตรงด้วยความเร่ง ห้า เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เมื่อเคลื่อนที่ไป แปด วินาที เชื้อเพลิงหมดจึงแล่นต่อไปด้วยความเร็วคงที่ครับ จงหาระยะทางที่รถยนต์แล่นไปได้เมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง วินาทีนะครับ โจทย์ข้อนี้อ่ะสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาประกอบไปด้วย เคลื่อนที่จากหยุดนิ่งก็ทำให้รู้เลยว่า u หรือความเร็วต้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที มีความเร่งคงตัวอยู่ที่ สาม ห้า นะครับ ห้า เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็เคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย แปด วินาทีนะครับ แปด วินาที เชื้อเพลิงหมดครับ ก็เลยแล่นด้วยความเร็วคงตัว จงหาระยะทางที่รถแล่นไปได้เมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง วินาทีครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะต้องไปสังเกตกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเวลาที่เราหาเนี่ยเนาะ เวลาที่เราหาเนี่ย เราจะต้องไปหาก่อนนะครับว่ารถคันนี้เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกมาชั้นที่สอง ชั้นแรกก็คือให้ความเร่งมา ให้ u มานะครับ แล้วก็ให้เวลามานะครับ สิ่งที่เราต้องหาให้ได้จากโจทย์ท่อนแรกนี้ก็คือ เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ซึ่งความเร็วเท่าไหร่ตรงนี้จะนำไปเป็นความเร็วคงที่ที่โจทย์บอกว่าหลังจากที่เชื้อเพลิงหมดแล้วเขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ก็คือเท่ากับความเร็วค่านี้แหละที่เรากำลังจะไปหามานี่แหละ นะครับเนาะ อ่ะเขาถามว่าระยะทางเท่าไหร่หรอเมื่อผ่านไป สิบสอง วินาทีเนาะ นะครับระยะทางที่รถยนต์แล่นไปได้เมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง วินาที เพราะฉะนั้นในท่อนแรกนะครับเราจะต้องไปหามาก่อนนะครับว่ารถเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับเท่าไหร่ นะครับเนาะก็จะได้เป็นสูตรทั่วไปเลยนะครับก็คือ a เท่ากับ v ลบ u ส่วนด้วย t สูตรความเร่งทั่วไปเลยครับ แทนค่าลงไปในโจทย์นะครับห้าแล้วก็ v คือสิ่งที่เราต้องการจะหาลบกับ u คือศูนย์หารด้วยเวลาก็คือ แปด วินาทีครับ ห้าคูณกับ แปด เท่ากับ v v เท่ากับ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ เมตรต่อวินาที แสดงว่ารถ เคลื่อนที่ สี่สิบ เมตรต่อวินาที หลังเชื้อเพลิงหมด นะครับดังนั้นยังไม่ใช่คำตอบของโจทย์ครับโจทย์ต้องการจะทราบนะครับว่าระยะทางที่แล่นไปได้เท่ากับเท่าไหร่เมื่อเวลาผ่านไป สิบสอง วินาทีเพราะฉะนั้น t ที่ต้องเอามาใช้คิดก็คือ t สิบสอง แล้วก็เอา v สี่สิบ มาคิดนะครับสิ่งที่ต้องการจะหาก็คือ s ครับว่าเคลื่อนที่ไปได้เท่าไหร่ ก็ใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t v คือ สี่สิบ แล้วก็ s สิ่งที่ต้องการจะหาถามด้วยเวลานะครับ สิบสอง เนาะ s จะเท่ากับ สี่สิบ คูณกับ สิบสอง นะครับ สี่สิบ คูณ สิบสอง เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ เมตรครับ s เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร นั่นหมายความว่าหลังจากที่เชื้อเพลิงหมดแล้วนะครับรถจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวที่ สี่สิบ เมตรต่อวินาที เคลื่อนที่ไปได้ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ในเวลา สิบสอง วินาที นี่ก็คือคำตอบครับ โจทย์ข้อต่อไปครับรถยนต์แล่นบนถนน ตรง โดยมีความเร็ว สิบห้า เมตรต่อวินาที ถ้ารถยนต์มีความเร่งคงตัว สาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ในช่วงเวลานานเท่าไหร่ รถจึงจะมีความเร็วเฉลี่ยเป็นสองเท่าของความเร็วต้น นะครับโจทย์ข้อนี้ก็มีความน่าสนใจอีกแล้วครับเราลองไปวิเคราะห์โจทย์ดู โจทย์บอกว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบห้า เมตรต่อวินาที รถยนต์มีความเร่งคงตัวอยู่ที่ สาม เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง รถจะมีความเร็วเฉลี่ยเป็นสองเท่าของความเร็วต้น สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือช่วงเวลา นะครับ ช่วงเวลาที่เคลื่อนที่ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับ ก็คือจะมีความเร็วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว u เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาที a นะครับ สาม เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็ยังบอกว่า v อ่ะเท่ากับ สอง u ก็คือ สามสิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง นะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาคืออะไร สิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาคือ t ครับ ใช้เวลานานแค่ไหนครับ ช่วงเวลานานเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นพิจารณาจากตัวแปรที่โจทย์ให้มาแล้ว และสิ่งที่ต้องการจะหาสูตรที่ใช้ก็จะเป็น v เท่ากับ u บวกกับ at ครับ เราแทนค่าลงไปนะครับ v คือ สามสิบ u คือ สิบห้า บวกกับ a คือ สาม และคูณกับ t ครับ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สาม ที สิบห้า เท่ากับ สาม ที t เท่ากับ สิบห้า หารด้วย สาม ดังนั้น t จะมีค่าเท่ากับ ห้า วินาทีครับ ดังนั้นนะครับ ในการเคลื่อนที่ของรถยนต์บนถนนตรง โดยมีความเร็วอยู่ที่ สิบห้า เมตรต่อวินาที แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงตัวอยู่ที่ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ รถจะมีความเร็วเป็น สอง เท่าของความเร็วต้นในเวลา ห้า วินาทีครับ ไปดูโจทย์ข้อสุดท้ายที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะครับ รถยนต์สองคันวิ่งคู่กันมาด้วยความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที คนขับรถคันหนึ่งลดความเร็วลงด้วยความเร่ง ลบ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วหยุด เป็นเวลา สี่สิบ วินาที จากนั้นจึงออกรถด้วยความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง จนมีความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีเท่าเดิม อยากทราบว่ารถคันทั้งสองนี้อยู่ห่างกันเท่าไหร่ครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการจะหานะครับ ก็คือ ระยะห่างระหว่างรถสองคันนี้ครับ ผู้จะใช้แผนภาพนี้แสดงให้เห็นนะครับว่า รถยนต์คันหนึ่งนะครับ คัน รถยนต์สองคันนะครับ คือคันสีเขียวและคันสีน้ำเงินนะครับ รถยนต์คันสีเขียวเนี่ยเคลื่อนที่ไปนะครับ ความเร็วของเขาคือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีเหมือนกัน นะครับ แต่ นะครับเขาก็มีความเร่งลดลงเนาะ a เท่ากับลบสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ จนหยุดครับ หยุดนะ หยุดตรงนี้ใช้เวลา สี่สิบ วินาที แล้วหลังจากนั้นก็เดินทางต่อครับ นะไปด้วยความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง แล้วก็ความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที โอเคนะครับ ทีนี้รถอีกคันหนึ่งครับ รถอีกคันหนึ่งเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ ด้วย ความเร็ว แล้วก็ความเร่งเท่าเดิมนะเขาก็เคลื่อนที่ไปต่อนะครับ อยากทราบว่ารถสองคันนี้อยู่ห่างกันเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ที่ครูวาดไว้ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่ารถคันสีน้ำเงินนี้จะนำไปนะฮะหรือว่ารถคันไหนจะนำนะครับ เพียงแต่ว่าแสดงให้เห็นว่าไม่ได้อยู่จุดเดียวกัน แล้วก็มีระยะห่างซึ่งกันและกันนะครับโอเคนะ ซึ่งมันอาจจะอยู่คันสีน้ำเงินอาจจะไปไวกว่าไปถึงไกลกว่าหรืออยู่ห่างกันเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เราจำเป็นต้องทราบก่อนนะครับว่าไอ้รถคันสีเขียวเนี่ยนะครับตอนที่เขาหยุดเนี่ยเขาเคลื่อนที่มาได้เป็นระยะทางเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วหลังจากช่วงเวลา สี่สิบ วินาทีเนี่ยนะครับรถสองคันเนี่ยห่างกันเท่าไหร่นะครับแสดงว่าเราต้องคิดก่อนนะครับว่าตอนนี้รถคันนี้นะครับรถคันนี้เคลื่อนที่มาได้แล้วกี่เมตรนะครับจากข้อมูลที่มีเนาะก็ให้ความเร็วมานะครับแล้วก็ให้ความเร่งมาต้องการจะทราบนะครับว่าระยะทางเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคำนวณจุดนี้นะครับโดยการใช้สูตร v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกกับ สอง เอ เอส ครับ v ยกกำลังสองก็คือตัว v เนี่ยก็คือสิ่งที่เอ่อเราทราบแล้วนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาหยุดนะครับหยุดก็คือศูนย์ u ก็คือ ยี่สิบ เมตร ยกกำลังสองนะครับเมตรต่อวินาทียกกำลังสองเนาะแล้วก็ สอง a ก็บอกมาแล้วนะครับก็คือลบสองต้องใส่ลบลงไปด้วยนะครับอ่าตรงนี้เท่ากับ สี่ร้อย บวกกับเอ่อลบ สี่ เอส นะครับเพราะฉะนั้น สี่ เอส เท่ากับ สี่ร้อย s จะเท่ากับ สี่ร้อย หารด้วย สี่ s เท่ากับ หนึ่งร้อย เมตรครับแสดงว่าเคลื่อนที่มาแล้ว หนึ่งร้อย เมตรครับเนาะเคลื่อนที่กันมาแล้วเนาะหนึ่งร้อย เมตรนะครับณเวลาตรงนี้ที่หยุดนะครับเออแต่ว่าเขาเองเนี่ยเขามีความเร่งที่ลดลงนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเปรียบเทียบใช่ไหมฮะถ้าเราจะเปรียบเทียบเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะหลังจากที่เขาเอ่อหยุดแล้วหยุดสี่สิบวินาทีอะครับหลังจากที่หยุดแล้วสี่สิบวินาทีอะเขาเคลื่อนที่ไปต่อได้อีกกี่เมตรเนาะเออเขาเคลื่อนที่ไปต่อได้อีกกี่เมตรนะครับเออเพราะฉะนั้นเราก็คิดต่อนะครับว่าหลังจากหลังจากหยุดนะครับหลังจากหยุดแล้วนะครับเคลื่อนที่ต่อได้อีกกี่เมตร s เท่ากับเท่าไหร่นะครับจากสิ่งที่มีก็มี a มี v เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็เหมือนเดิมเนาะอ่ะเอ่อเราไปดูรวบรวบรวบรวมหน่อยนะครับว่าตัวแปรมีอะไรบ้างสองเมตรต่อวินาทียกกำลังสอง v เท่ากับยี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็เอ่อ U นะครับก็คือจากตอนแรกหลังจากหยุดไปแล้วก็จะมี u เท่ากับศูนย์ไปละนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้ก็คือ v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวกกับ สอง เอ เอส v ก็คือ ยี่สิบ ยกกำลังสองเท่ากับ ศูนย์ ยกกำลังสองบวกกับ สอง คูณกับ สอง แล้วก็ s นะครับ จะเท่ากับ สี่ร้อย เท่ากับ สี่ เอส s เท่ากับ หนึ่งร้อย เมตร เหมือนกันเลยตรงนี้นะครับ ทีนี้รถอีกคันหนึ่งล่ะครับ รถอีกคันหนึ่ง รถอีกคันหนึ่งเขาก็เคลื่อนที่นะ v เท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที a เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ แล้วก็ t เท่ากับ t เท่ากับ สี่สิบ วินาทีนะครับ ก็คือในช่วงที่หยุดอ่ะ หยุดไปแล้ว สี่สิบ อ่ะ เราต้องการจะทราบว่าตอนช่วงที่รถคันนี้หยุด สี่สิบ อ่ะ รถคันนี้เคลื่อนที่ไปได้เท่าไหร่ เออ ที่หยุด สี่สิบ อ่ะ รถคันนี้เคลื่อนที่ไปได้เท่าไหร่นะครับนะ ก็จะได้หา s ออกมานะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในเวลา สี่สิบ วินาทีที่รถคันเมื่อกี้หยุด รถเนี่ยเคลื่อนที่ไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็คือ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองคูณ t นะครับ อ่า u ก็คือ ศูนย์ นะครับ บวกกับ ยี่สิบ หารด้วย สอง คูณด้วยเวลาก็คือ สี่สิบ วินาทีที่เราสนใจนี้แหละนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สิบ คูณกับ สี่สิบ จะได้ สี่ร้อย เมตรนะครับ แสดงว่าหลังจากจุดนี้นะครับ หลังจาก สี่สิบ ตรงนี้ไปแล้วนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยเคลื่อนที่มาได้ หนึ่งร้อย เมตรทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นที่คิดตรงนี้เพื่อจะตอบคำถามว่า เอ้ย ณ มาถึง สี่สิบ วินาทีตรงนี้นะครับ อาจจะตรงนี้เคลื่อนที่มาได้แล้ว หนึ่งร้อย เมตรนะครับเนาะ เออ แล้วก็ เอ่อ หลังจากนี้นะ สี่สิบ หลังจากตรงนี้ในช่วงที่หยุดไป สี่สิบ เนี่ยนะครับ แต่ว่า เอ่อ รถคันสีน้ำเงินเนี่ยก็ยังเคลื่อนที่ต่อไป ถามว่าเคลื่อนที่ต่อไปเท่าไหร่ เพราะว่ารถเนี่ยก็มีความเร่ง หลังจากที่หยุดแล้วก็มีความเร่ง แล้วก็มีความเร็วเท่าเดิมในการเคลื่อนที่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือ สี่ร้อย เมตรนะครับ ที่มีการเคลื่อนที่ไปนะครับ ห่างกัน สี่ร้อย เมตรนะครับ